สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่ๆนะครับ นะฮะพระกรุพิมพ์พระรอดนะครับ เป็นพระกรุที่เกิดหินนะครับธรรมชาติของหินนะครับ เห็นนะครับ หิน เป็นกรุ นะครับ นะฮะด้านหลังขององค์พระนะครับบริเวณพื้นหลังนะครับเป็น เจลสีเทานะครับแข็งแกร่ง นะครับเกิดอยู่ใต้หินนะฮะใต้หินนะฮะจะมีเจลสีเทาแบบนี้นะครับแข็งนะฮะกลืนเข้าไปกับ เนื้อพระนะครับ นะฮะ ถ้าเราแคะออกนะฮะพระอาจจะเป็นรอยได้นะครับทั้งทั้งที่นะฮะพระ กรุเนื้อดินเป็นเนื้อดินที่ที่แข็งแข็งมากๆนะครับแข็งและแกร่งด้วย นะครับ นะฮะสังเกตธรรมชาตินะครับว่า ก่อน จะเป็นเม็ดหินด้านบนนะฮะใต้หินเกิดอะไรขึ้นมั่งนะครับนะฮะ เอามาพิจารณาร่วมกัน นะครับ นะฮะ พระกรุวัดมหาวันนะครับเป็นพิมพ์พระรอดอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ เอามาตั้งข้อสังเกตร่วมกันนะครับว่า พุทธศิลป์นะฮะพุทธลักษณะขององค์พระนะครับเป็นยังไง นะครับสังเกตร่วมกันนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ใช่หรือไม่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ